มาปลูกมะกรูดกันครับ ลูกสุกๆเนี่ยนะปลูกเลย ปลูกเยอะๆครับ มะกรูดอร่อย ด้านขั้วนี่นะครับลง ลูกนี้ก็แก่แล้วครับปลูกได้ กว่าที่มันจะงอกเป็นต้นขึ้นมาครับและกระบวนการการเติบโตของมันอยู่ที่ธรรมชาติเลือกสรรครับ ปลูกมะกรูดไว้ข้างๆต้นกล้วยครับ ส่วนเหลือหลังจากที่ เมล็ดพันธุ์ หรือว่าเมล็ดมะกรูดที่อยู่ในผลมะกรูด หลังจากที่มันงอกเป็นต้นอ่อนแล้วนะครับมันก็จะ ใช้แร่ธาตุภายในผลของมะกรูดแต่ว่าส่วนที่เหลือนั้นก็จะเป็นอาหารของพืชอื่นที่อยู่ใกล้ๆมันเช่นตอนนี้ปลูกใกล้ๆกับต้นกล้วยครับ ต้นกล้วย สามารถดูดซับเอาธาตุอาหาร จากส่วนเหลือของผลมะกรูดไปใช้ได้ครับ หลังจากที่ต้นอ่อนงอกขึ้นมาเราสามารถ ย้ายไปปลูกลงกระถาง เป็นมะกรูด ประดับ หรือมะกรูดกระถางได้ครับหรือเอาไป ปลูกลงดินได้การปลูกแบบนี้ไม่ต้องพิถีพิถันครับโดยคำนึงหลักการตามธรรมชาติเวลาผลไม้ร่วงหล่นจากต้นแม่ ลงสู่พื้นดิน หลังจากที่มัน ย่อยสลายตามวิธีทำธรรมชาติแล้วเมล็ดที่อยู่ข้างในหลังจากที่ได้น้ำและความชื้นที่เหมาะสม มันก็จะงอกเป็นต้นอ่อนและเติบโตต่อไปควบคู่กับการได้แสงแดด น้ำฝน และปุ๋ยจากใบไม้ ตรงนี้เป็นรากของต้นกล้วยครับ นี่มะกรูด กำลังเตรียมการที่จะย่อยสลาย ในกระบวนการย่อยสลายของผิวเปลือกและเนื้อข้างใน หลังจากนั้นครับการทำงานของเมล็ด ที่อยู่ข้างในผลของมะกรูด ก็จะค่อยๆเป็นไป ตามวงจรของต้นมะกรูด รดน้ำครับ สิ่งที่นำเสนอนั้นไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ มันเป็นเรื่องจริงครับ คุณเห็นต้นพริกนี่หรือไม่ครับ นี่คือต้นพริก ก็ปลูกแบบเดียวกันครับ ก็นำผลของพริกสดนะครับ เอามาฝัง มันก็เป็นต้นหลายต้นแบบนี้ครับ นี่ฮะ เป็นต้นหลายต้น จากนั้นเราก็สามารถย้ายมันลงไปปลูกที่อื่นได้ ส่วนตรงนี้ก็อนุบาลต้นอ่อนไว้ก่อนครับ ใช้พื้นที่เล็กน้อยให้เป็นประโยชน์นี่คือพริกขี้หนูครับ เอาเมล็ดทั้งผลแหละครับ ผลของพริกขี้หนูเอามาฝังลงดินเลยครับ มันก็จะได้ต้นกล้าขึ้นมาจำนวนมากแบบนี้ กับต้นที่รอดคือต้นที่สมบูรณ์แข็งแรง เราค่อยย้ายไปปลูกที่อื่น หรือถ้าพอใจที่จะให้มันอยู่ตรงนี้ก็ให้มันอยู่ต่อไปครับ เลือกต้นที่สมบูรณ์ ต้นที่ไม่สมบูรณ์ก็ถอนทิ้งออกไป นี่ด้วยครับการเพาะปลูกต้นมะกรูดโดยใช้ผลแบบนี้ ก็เรียบง่ายดีครับ ธรรมชาติจะเลือกสรรต้นที่แข็งแรง